สวัสดีครับ เรามาเที่ยวต่อที่เกาะสมุยกันเลย อี พี นี้เราจะพามาที่น้ำตกหินลาดที่เกาะสมุยกันครับ ซึ่งน้ำตกที่นี่มีเส้นทางตามธรรมชาติประมาณถึงสองกิโลเลยนะครับ นั้นก่อนที่เราจะไปน้ำตกหินลาด เรามาดูบรรยากาศรอบๆก่อนที่จะถึงน้ำตกหินลาดตามเส้นสีเขียวนี้เลย โอเค ไปกันเลยครับ โอเค แล้วพวกเราก็มาถึงแล้วครับ ทางเข้าน้ำตกหินลาดที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี
Come on.
นี่นี่นี่ตรงนี้ นี่ไงครับ ป้ายน้ำตกหินลาด น้ำตกหินลาดที่นี่ไม่ได้มีแค่น้ำตกหินลาดนะครับ ถ้าเรามองจากซ้ายมือตรงนั้นมีวัดหินลาด เราสามารถเข้าไปไหว้พระและทำบุญได้ด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราพาดูรอบๆตรงน้ำตกหินลาดตรงนี้ก่อนดีกว่า สืบเนื่องมาจาก อี พี ที่แล้ว เราไปที่น้ำตกหน้าเมืองมาครับ ส่วน อี พี นี้เรามาที่น้ำตกหินลาด ซึ่งเรามาในช่วงเวลาเดียวกันครับ ก็คือหน้าร้อนครับ น้ำไม่ค่อยมี ถ้าดูจากตรงนี้แล้วน่าจะเป็นลักษณะของน้ำขังมากกว่านะครับ ฮ่าฮ่าฮ่าน้องดีเทลอดเล่นน้ำเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาไว้โอกาสหน้าครับ เอ๊ะ เราไปดูทางขวามือตรงนั้นดีกว่า ว่าตรงนั้นมีอะไรเนาะ ไป พวกเราไปดูกันเลย พ่อยุนลืมบอกไป บริเวณรอบๆน้ำตกที่นี่มีร้านอาหาร นี่ไงครับ ส้มตำเจ๊น้อง และมีร้านค้าต่างๆให้บริการนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนตรงนี้ดีกว่า ว่าข้างบนตรงนี้มีอะไร เราก็ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วครับ ตรงนี้คือศาลา ศาลาพ่อตาหินลาดครับ เราสามารถมาไหว้สักการะและเสริมสิริมงคลที่นี่ได้นะครับ ไป เราไปดูน้ำตกข้างล่างกันดีกว่า
เราไปดูกันว่ามีอะไรนะ ไปดูน้ำตกไหม
น้ำตกไม่มีแล้ว
ไม่มีน้ำเลยใช่ไหม
มีนี่
มีปะ
นี่
มีเหรอ
มีอยู่
<laughs> ใช่ ใช่ยังมีน้ำอยู่ ไป เราลงไปดูกัน นี่ตรงนี้ที่เขาเรียกว่าน้ำตกหินลาดไงครับ ปกติน้ำตกที่นี่น้ำจะไหลไม่แรงมากนะครับ แต่พอดีพวกเรามาในหน้าร้อน ก็เลยไม่ได้เห็นน้ำตกไหลลงมาครับ ไป งั้นเดี๋ยวพวกเราไปดูตรงนั้นกันดีกว่า เอะเหมือนจะมีฝูงเป็ดด้วยนะ น้ำตกที่นี่บรรยากาศร่มรื่น ไม่ต่างอะไรกับน้ำตกหน้าเมืองที่เราไป อี พี ที่แล้วเลยนะครับ
อืม
เห็นเทลเห็นปลาป่ะน่ะ เทลเห็นไหมน่ะ
นู่นว่ายอยู่นู่น
เหมือนตรงนี้จะมีปลาด้วยนะ
ทำอะไรตกปลาเหรอ <laughs> เดินไปดูนู้นไหม
ไปเราไปเดินดูบริเวณตรงนั้นกันดีกว่า
เขากินน้ำ
ตามเทวาเปล่า เดินมาแล้ว
มันใช่แก๊งเป็ดที่อยู่ตรงนั้นหรือเปล่านะ
เออน่ารักอ่ะ เขาให้เราจับมันป่ะ เทลตกน้ำเนี่ย นั่นแม่
ตัวใหญ่น่าจะแม่หรือเปล่า
เขาเขามีลูกอยู่ไม่ตัวเบลเลอร์ระวังนะ
อืม
แต่ดูออกแบบว่าขนเขา
ตัวไหนแม่ ตัวใหญ่ใช่ไหม พ่อเปล่า ไม่น่าได้นะ
เขาเห็นไหม
ไป เราไปกันต่อดีกว่า น้ำตกที่นี่จะมีลักษณะเป็นแอ่งเหมาะสำหรับการมาเล่นน้ำมากเลยนะครับ ดูซิดีเทลมีพี่เขาเล่นน้ำตรงนั้นด้วย ถ้าใครคิดจะมาเล่นน้ำที่นี่ แนะนำให้มาช่วงหน้าฝนนะครับ จะมีน้ำค่อนข้างเยอะ แต่ก็ต้องเล่นน้ำด้วยความระมัดระวังนะครับ ดูลักษณะแล้วค่อนข้างลื่นเลย
ไม่ค่อยมีน้ำ
เก็บดิ
<laughs> ที่นี่มีเป็ดค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นี่เป็ดเทศหรือเปล่านะ
เออเอา
อย่างที่กล่าวมาเบื้องต้นนะครับที่นี่มีเส้นทางตามธรรมชาติประมาณ
น้ำมันแห้ง
สอง กิโลเลย เราสามารถเดินทางไปได้เรื่อยๆ ตามเส้นทางก็จะมีวังกลาง วังลังนก วังหินอ่าง และวังหูน้ำ แต่ละจุดจะมีบรรยากาศร่มรื่น แตกต่างกันออกไปนะครับ ที่สำคัญเราสามารถลงไปเล่นน้ำได้ด้วยนะ
อากินแล้วกันมันกัดก็เก่งเลยอ่ะ ให้อาหารปลา
อยากให้อาหารปลาแล้วเหรอ ไป เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันดีกว่า ไปซื้ออาหารปลาตรงนู้นไป
ใส่กล่องแล้วนะจ๊ะ
ไป
สิบบาทใช่ไหมคะพี่ อ่าไปเลย อ่าลูก
นู่นนู่นปลาเต็มเลย เอาแม่แกะถุงให้ดิ
ระวังหล่นนะ
อ่าแม่เอาเตลใส่มือให้
แล้วเธอก็โยนเนาะ เอาโยน โอ้
ตรงนี้มันไม่มีปลาลูกปลาอยู่
ปลาอยู่ตรงกลางเลย
เคลี้ยงตรงนี้เคลี้ยงทิ้งเปล่าๆปลาก็ไม่มี ตรงนู้น ตรงนู่นตรงนู่นนู่น
เออ หนึ่งสองสาม อู้ หมดยัง
โอ้แล้ว
หมดแล้ว ไป เล่นน้ำไม่ได้น้ำไม่มี
มีปลา
ปลา
ใช่ปลา
ที่นี่มีวัดหินลาดด้วยนะครับ วัดนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี บรรยากาศร่มรื่น และเราสามารถเข้าไปไหว้พระทำบุญกันได้ด้วยนะครับ โอเค นั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ไปกันเลย พ่อคิดว่าเราอยู่แค่บริเวณตรงนี้ดีกว่านะ เอ๊ะ นี่ใครอ่ะ
โล ต้องหนึ่ง ต้องหนึ่ง
ดีโยเย
พูดไป
โอเค
นี่อะไร
นี่คือบรรยากาศคร่าวๆของน้ำตกหินลาดในช่วงหน้าร้อนนะครับ
สถานปฏิบัติธรรม
ยังไงพวกเราขอตัวไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ไปเดี๋ยวเราไปหาไก่
ขอบคุณมากครับ